ทุกคนไปไอใส่ค่ะ
เฮ้ยพัดเตียววะ พัดเตียวปะ
เออ พระเจียวอะอยู่ไหนอะ
พัดเตียวอะ
พ่อเตี๋ยวก็ใส่อยู่ไง
ไม่ต้องเห็นได้แบบได้เห็นเต็มเต็ม
เต็มเต็มเต็มตา ที่จะเป็นบ่อน้ำร้อนที่ที่สุดแล้ววันนี้เรามาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะทนอยู่ในบ่อน้ำร้อนได้นานกว่ากันน่ะพี่โต้กระตือรือร้นสักขนาดนี้ฉันจะปฏิเสธได้ยังไงเล่า
ไอ้ส้ม
น้ำพุร้อนอุ่นจัง รอกรี
ให้มนผมแกละลารา ขนหนักขึ้น เวียนหัวแล้ว <laughs> น้องโกโร่อย่าบอกนะว่าแค่นี้ก็ไม่ไหวอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ห้ามไปอ่ะไวๆในโรงอาบน้ำเข้าใจปะ
ตื้อหวามาด้วย
ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง
竟有如此妙手，
ฝีมือดีขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่ว่าฉันจะแพ้ซะแล้วสิ
看来我败局已定，不必继续了。
ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้วล่ะ งั้นลำดับตามที่จับฉลากไปก่อนหน้านี้
那按照之前抽签的顺序，接下来就该轮到
ต่อไปก็ถึงตา อายากะ
你，要玩的开心哦。
เล่นให้สนุกนะ
แหมคุณพี่
แกล้งแพ้เพื่อให้เราเล่นกับอายากะต่อสินะ
โอเค ได้เลย เล็บเจลฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ไอ้หมอที่ตั้งใจแพ้เพื่อให้อายากะได้เล่นเยอะๆสินะ
ไอ้โบนี่
ไอ้หมอนี่มันจัดฉาก
พี่ชายมันจัดชา